สวัสดีค่ะ เมื่อประมาณ สองสาม ปีผ่านมานะคะ ดิฉันได้ซื้อหนังสือ เล่มหนึ่งนะคะ ของคุณ Jan Razenberg อันนี้เป็นเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เขาเดินทางไปประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามินะคะ แล้วก็ในเว็บไซต์ของดิฉันได้มีลงลิงก์ไปเกี่ยวกับเรื่องหนังสือของเขาด้วย และล่าสุดดิฉันก็เลยเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีหนังสือเล่มใหม่อะไรอย่างไรไหม แล้วก็ปรากฏว่าได้เห็นนะคะที่เขาประกาศว่าจะมีการแสดงผลงานวรรณกรรมนะคะเพื่อต่อต้านการกระทำอันมิชอบด้วยกฎหมายต่อเด็ก ฉันก็อืมน่าสนใจดี แล้วก็ได้อ่านดูถึงรายละเอียดนะคะ แล้วก็กำหนดการว่าเขาจะมีเอ่ออะไรเกี่ยวกับอย่างไรบ้าง แล้วก็ได้เห็นนะคะ หลังจากที่ดูไปเรื่อยๆ จะมีหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งเขาเพิ่งออกใหม่ เป็นหนังสือซึ่งมีหัวข้อเรื่องนะคะ ซึ่งว่าถ้าอ่านดูแล้วเนี่ย ดิฉันก็ว่า อืม มันน่าจะที่ ที่ ที่จะเป็นชื่อไทยนะคะ เพราะว่าใช้ชื่อ น่าจะอ่านได้ว่าเป็น Kasem แล้วก็จากที่ได้อ่านปกหลังนะคะ ว่าหนังสือเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร ก็ความจริงแล้วดิฉันก็มั่นใจว่าต้องเป็น Kasem แน่นอนนะคะ เป็นภาษาไทยเรา แล้วก็ เอ่อ แต่ทั้งนี้เนื้อเรื่องเขาเป็นยังไงนะคะ ตามที่เขาได้พูดถึงนะคะ เขาบอกว่าเรื่อง Kasem อันนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับคนคนหนึ่ง ซึ่งว่าร่างชายแต่ใจหญิงนะคะ แล้วเมื่อเป็นเด็กเนี่ย Kasem เขาถูกกลุ่มผู้ชายในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะคะ ล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถูกบังคับให้ขายตัว ตอนแรกก็ที่เอเชีย แล้วต่อมาก็ที่ทางยุโรปนะคะ แล้วได้จากทำงานในลักษณะแบบนี้ เขาก็ติดเชื้อเอดส์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาเองก็อยากที่จะค้นพบตัวเองว่าต้องการอะไร อยากที่จะกลับไปหมู่บ้าน ซึ่งเป็นถิ่นเกิดของเขา แต่แล้วก็ต้องประสบกับปัญหามากมายนะคะ โดยการบรรยายหรือการแสดงผลงานของนักเขียน แต่ละท่านนะคะ เขาก็มีการจัดรายการโดยคั่นระหว่างการอ่านบทกลอน แล้วก็มีเพลง แล้วก็ บางครั้งนักเขียนพูดเสร็จเขาก็จะเปิดเพลงให้ฟังเป็นช่วงๆนะคะเพื่อที่ว่าจะให้คนฟังเนี่ย ได้มีการ รวบรวมสติอารมณ์นะคะพร้อมที่จะได้ฟังในช่วงต่อๆไปก็ ทำได้ดีมากทีเดียวค่ะ
Wat hebben presidenten toch met God? Regeren blijft vooruitzien. Geroepen naar de top gebracht. Zelden krijgt wat hij verdient. Ze worden op de voet gevolgd. Hun secondanten schaken. Oorlog niet meer nodig. Als ook woorden dodelijk raken.
นักเขียนคนแรกนะคะซึ่งมาพูดชื่อว่า maria genova นะคะอันนี้เขาเขียนเรื่องขึ้นมาโดยการบอกเล่าของผู้ที่ประสบด้วยตัวเองนะคะซึ่งอยากให้คุณ maria เนี่ยเขียนเรื่องของเขาเพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อเป็นการที่ได้ ให้คนอื่นได้รับรู้ นะคะโดยหัวข้อนั้นก็จะเกี่ยวกับเรื่อง Lover Boy ซึ่งว่าเขาถูกผู้ชายคนหนึ่งนะคะบังคับให้เป็นโสเภณี ค่ะก็น่าสงสารมากเลยนะคะ
Met het boek begon. In eerste instantie wilde ik helemaal geen boek schrijven over loverboys, vrouwenhandel, misbruik en dat soort dingen. Want ik dacht, nou, dat, uh, zeker loverboys dacht ik, nou, dat, uh, zo vaak gebeurt dat niet. Het zijn toch een paar domme meiden die het overkomt. Een heel groot probleem zou het niet zijn. Met vrouwenhandel had ik een beetje hetzelfde. Ver weg, ver weg van mijn bedshow. Dat gebeurt in Nederland toch niet. Als het gebeurt, dan wordt het waarschijnlijk heel goed aangepakt. Dan worden die pooiers opgespoord en veroordeeld. En, uh, en dan is het probleem opgelost. Zo naïef was ik om uh, dat te denken. En uh, nou, op een dag uh, gaf ik een lezing over een ander boek dat ik geschreven had. Had niks met dat onderwerp te maken. En uh, Anna was in de zaal en in de pauze benaderde ze me. En ze zei, nou, ik denk dat mijn leven een boek waard is. Misschien wil je dat boek schrijven. En ik dacht, ah, Zoveel mensen zeggen dat hun leven hun een boek waard is, dat, uh, daar ben ik heel sceptisch over. Nou, dus, en ik wist ook niet waar het over ging trouwens. Maar uh, na een tijdje, mm, ze belde me nog een keer. Ze zegt, ja, ik wil toch even met je praten. Ik wil je even vertellen waar het over gaat. Stoer vrouw is hoer. Ja, dat is een,
Ja, dat zag ik al in het blaadje staan.
ja, dat is, dat is een hele slechte naam, een hele foute naam. Maar, maar niet fouter dan de werkelijkheid. En daarom heb ik echt die naam bedacht van man is stoer, vrouw is hoer. Want dat is de manier waarop heel veel mannen over de vrouwen denken. En dan, ah, het is toch makkelijke prooi, die gaan we toch misbruiken. En zo'n meisje brengt gauw duizend euro per dag op.
เลยนะคะ แล้วก็ นักเขียนอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่วันนั้นได้มาด้วย ดิฉันก็จะคุ้นๆหน้าของเขาเหมือนกันนะคะ ในรายการทีวีหรือทั่วๆไปนะคะ ก็คือคุณ lulu wang เขาได้พูดถึงหนังสือของเขา แต่ทั้งนี้เขาก็ได้พูดถึงเกริ่นตอนแรกๆในลักษณะว่าเกี่ยวกับนิยายเรื่องหนึ่ง คือก็จะมีพระราชาองค์หนึ่งนะคะ เดินแก้ผ้าไปที่ต่างๆนะคะ แล้วด้วยที่ว่าด้วยศักดิ์ของเขาเนี่ยสูงส่งถึงขนาดนั้น คนที่เห็นก็ไม่กล้าที่จะพูดหรือติงว่าคนคนนี้เอ่อเดินแก้ผ้าอยู่นะคะ ในขณะที่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเด็กคนหนึ่งด้วยความที่กล้าหาญนะคะ แล้วก็ได้พูดออกไปว่าผู้ชายคนนี้เดินแก้ผ้าอยู่ค่ะ ดิฉันเข้าใจว่าพยายาม เอ่อ หรือคุณ คุณ lulu เนี่ยนะคะ พยายามที่จะ เอ่อ โยงกันในลักษณะที่ว่า เอ่อ ถ้าเผื่อว่าเด็กนะคะ ถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรือทารุณกรรม หรือการกระทำที่มิชอบด้วยกฎหมาย จะด้วยกรณีใดๆก็ตามนะคะ เอ่อ ก็ส่วนมากแล้วเด็กเนี่ยเขาจะไม่กล้าพูด อาจจะกลัวนะคะ เอ่อ แต่เขาก็บอกว่าในสิ่งเหล่านี้ในถ้าเผื่อว่าเกิดขึ้นกับใครแล้วเนี่ย ก็อยากที่จะให้ออกมาใช้สิทธิของตัวเองนะคะ มาบอกว่าใครทำไม่ดีกับตัวเองอย่างไร โดยเฉพาะทางด้านเพศนะคะ ซึ่งแบบทุกคนนี่ไม่อยากให้เกิดกับตัวเอง แล้วก็ความจริงแล้วไม่อยากให้เกิดกับใคร แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ
Is in een zekere zin ook een keizer. Die loopt vrij, naakt rond, terwijl iedereen zwijgt. Niemand durft te zeggen dat hij in zijn blootje rondloopt. Er is geen onschuldig kind die dat durft te zeggen, die durft te zeggen, hé, meneer of mevrouw, u loopt in uw blootje rond. Totdat een dappere persoon Misschien ook tevens een wanhopig persoon de moed opvat om te zeggen: kijk wat u aan het doen bent. En hiermee begin ik mijn toespraak.
ดิฉันเห็นถึงความตั้งใจของนักเขียนทุกท่านนะคะ ว่าต้องการที่จะเอาเรื่องร้ายๆเหล่านี้ออกมาตีแผ่ด้วยความสามารถของตัวเอง เขียนเป็นเรื่องราวขึ้นมา เขียนเป็นหนังสือเล่มให้คนได้อ่านกันอย่างละเอียดนะคะ ด้วยความที่เขาตั้งใจว่าอยากที่จะให้บุคคลทั่วไปนั้นตระหนักถึงภัยตรงนี้แล้วก็มาช่วยกันเพื่อต่อต้านการกระทำที่มิชอบด้วยกฎหมายต่อเด็กค่ะ